สวัสดีครับผมคนดูสาวก RoV ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาโซโล่ใน rank Conqueror 1ดาวกันนะ เกมจะแพ้หรือว่าชนะยังไงก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิป กดแชร์ กดติดตามด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดูช่วยกันกดไลค์คลิปนะครับ งั้นเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ
ยินดีต้อนรับสู่
มาคนดู
ROV
ตอนนี้เราก็เล่นเป็นนาคอสป่าเหมือนเดิมนะคนดู แล้วก็ฝั่งเราก็มีคิกซี่ มีอารัม มีเอลสุ แล้วก็มีฟลอเรนติโน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คนดูว่าไหวไหมครับตอนนี้คนดู ใครคิดว่าไหวก็กดหนึ่งให้หน่อยนะ พิมพ์กดหนึ่งนะ ใครว่าไหวกดหนึ่งไม่ไหวกดสองนะคนดูเฮ้ยฝั่งเขาแม็ก support อะ กาลีเลนกลาง ใช่เหรอคนดูแม็ก support เหรอ ใช่ไหม ใช่วะ เฮ้ยเดี๋ยวแม็ก support มูราด offlane เอนโซปา อะไรเนี่ยฝั่งเขาผมไม่เคยเจอเลยแม็ก support อะ คนดูครับฟอเรนติโนมันสู้มูราดได้ไหมคนดู มูราดสู้ไม่ได้ไหมเฮ้ยทำไมฟอเรนโดนกอดอะคนดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออคิกซี่ได้ไหมอะผมไปนะผมไปนะผมไปนะผมได้นะผมได้นะ ปัดปับมันกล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 ับ แตกสวยจัด เป็นไงเพื่อน หนีไม่รอดหรอกเพื่อน พอพวกเราล้อมไว้หมดแล้วอ่ะ กลับบ้านก่อนเลยคิกซี่ มานานหมดแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนจะบวกนะเหมือนจะบวกนะจะเอาเหรอ ได้นะถ้าบวกบวกได้นะบวกได้นะผมมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไว้ฟังแป๊บนึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม็ก support มันน่าจะเล่นยากใช่ไหมคุณดู ใช่ไหมครับ มาดิมาดิ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเลนบนเราแตกว่ะ ผมว่ากาลีมันต้องเดินมาแน่คนดูเดี๋ยวผมไปดักนะ มาเนี่ยนี่ไง flicker ดิ flicker flicker สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอบหน้าไม่รอดแน่บอกไว้ เพราะเขาไม่มี flicker นะคนดู มังกรดีกว่า เฮ้ยเขาลงมาว่ะ เขาลงมาว่ะ เดี๋ยวผมเน้นเอามังกรนะผมเน้นเอามังกรนะ
ถอย
ได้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 ผมถอยนะผมถอยนะผมเลือด low จัดเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
ผมไม่ไหวว่ะ
ระวังพุ่ม
ผมเลือดไม่มีอ่ะ
An
ไม้ด้วย
คนดู
ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
โอ้ยไม่ได้ครับโทษทีเพื่อน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นๆเราชนะได้นะ
โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเค แม็กว่ะแม็กมันล็อกว่ะแม็กล็อกใครวะล็อกเอลซู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอลซูได้ไหมนะ
An ally has been defeated.
เอลซูแตกก่อนคนดู
An
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ๋ง
enemy has been
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอร์
แจ๋ว
defeated.
เรนฟอร์เรนทำไมโหดจังอะเพื่อน เบาๆเพื่อนเบาๆเบาๆ เบาหน่อยเบาหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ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 แม็กอย่าดิอย่าดิใจเย็นเพื่อนใจเย็นเอ้ย อะไรนะปาโลมาลอยเหรอเมื่อกี้อะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มูหลาสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะคุณดูใช่ไหม ผมคิดว่ามูหลาสู้ไม่ได้นะ ดูดิ โอ้ดิแต่ว่าฟอร์เรนก็ครึ่งหลอดอยู่นะ ไม่มี flicker ใช่ไหมเพื่อน ผมบอกไว้อ่ะผมนาคอสผิวอ่ะระวังตัวไว้นะ เขาหายว่ะเอนโซเอ๊ะฟอร์เรนระวังนะด้านบนอ่ะเอนโซหายนะ นั่นไงเฮ้ยเ
An enemy has been defeated.
ฮ้ยทำไมฟอร์เรนเราโหดจัดเลยคนดู เฮ้ยเกินไป
An ally has been defeated.
เสียดายอ่ะ แม็กล็อกใครวะล็อกเอลสุวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตี dark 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 มันไม่ตีแล้วมันไม่ตีแล้วนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันไปไหนวะคนดู มันไปไหนวะเมื่อกี้มันยังอยู่เลยนะ นั่นไง ระวังนะคิกซี่ระวัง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  ไม่น่าจะได้ผมว่า ดักกาลีไหม กาลีอยู่นี่กาลีอยู่นี่ ไม่ได้วะไม่ได้วะ อุ้ยโดนว่ะโดนว่ะผมโดนว่ะคนดู ผมโดนว่ะ ทำไมลาวิวมัน ulti แม่นจังวะคนดู
An ally has been defeated.
พอเล่นเราโดนว่ะคนดู เหมือนมันพยายามจะเอา dark นะ ผมไม่อยากเข้าไปว่ะผมเลือดไม่เดี๋ยวผมเลือดไม่เต็มว่ะ ปล่อยไหม โอ้ยกาลีก็ ulti แข็งจังวะ เอาแม็ก ulti แน่เลยคุณดูเดี๋ยว นั่นไงว่าแล้ว ผมโดนว่ะผมโดนว่ะอารัมอารัมอารัมจับไม่หน่อยอารัมอารัมผมโดนอารัม อุ้ยผมแตกว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อารัมไม่น่า ผมน่าจะไปยืนใกล้อารัมนะเมื่อกี้อ่ะเสียดายจัด เลย
Your team has destroyed a tower. Your
รวมตัว
ถ้าผมไปยืนใกล้อารัมผมน่าจะรอดอยู่นะ
tower has been destroyed.
ต้องการกำลังเสริม
ผมมายืน ผมแบบว่าอยากให้อารัมจับแล้วให้ป้อมยิงมันไงตอนแรกอ่ะ
ช่วยดู ถอย
โดนไหมนะโดนไหมนะ ไม่เป็นไรพลาดพลาดพลาดแก้ได้แก้ได้แก้ได้ ก็ดูครับไหวไหมครับตอนนี้คุณดู ผมว่าทรงแปลกๆนะเนี่ย เขาจับแม็กมาผมก็เล่นยากอยู่นะ มังกรได้นะมังกรได้นะ
โจมตี Abyssal Dragon
เฮ้ยระวังนะเพื่อนระวังนะตรงกลางอ่ะ เหมือนโดนอีกแล้วอ่ะคุณดู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันตรงกลางโดนอ่ะผมได้แม็กนะผมได้แม็กนะผมเอาแม็กนะ ได้นะไอ้แม็กไอ้แม็กแม็กได้นะแม็กได้นะ สวยแตกหนึ่ง
ไม่อยากจะเชื่อ
Enemy.
ระวังนะด้านบนอ่ะระวังนะคันถ้าบวกได้นะผมอยู่ใกล้นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปคันถ้าไม่มีคนมาเคลียร์เลนเราก็ไปเคลียร์ให้เลยนะคนดูแต่ว่าถ้ามีคนมาเราก็รอเพื่อนสักนิดนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้ผมรู้ว่าฟอร์เรนมันเดินมาทันไงฟอร์เรนไม่น่าจะรอดอ่ะมันล็อกฟอร์เรนไหมคนดู
ช่วยด้วย
ไม่ล็อกว่ะมันล็อกเอลสูว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมกำลังไปช่วยนะอันนี้เราต้องลงไปช่วยเดี๋ยวขอแท็กกลางแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยลงไปเอาได้นะลงไปเอาได้นะเขาไม่รอดเขาไม่รอดเขาไม่รอด
Defeated.
เขาไม่รอดผมแตก
Defeated an enemy.
น่าจะลงมาล่างนะเมื่อกี้ลงมาล่างตั้งแต่เลขไอ้นั้นน่ะเอลโซน่าจะรอดอยู่นะคนดู
ฝากดูแลป้อมด้วย
มูลาดมานะ เราพยายามดู minimap ไว้ตลอดนะคุณดู เพื่อที่จะดูคนอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตอนนี้เราเห็นอ่ะมูลาดเพิ่งโผล่ล่างนะ นี่ไงนี่ไงเขาตี buff ฟ้าอยู่นะได้ buff ฟ้านะ carry เขาอยู่บนนะล่าสุดเมื่อกี้อ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แม็ก ulti นะแม็ก ulti น่าจะล็อกผมล็อกผมล็อกผมเขาไม่กล้านะเขาไม่กล้าเขาไม่กล้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพราะมีอารัมไงเขาไม่กล้า อันนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยของเรานะ อันนี้เดี๋ยวเราก็รีบไป buff ฟ้านะคนดูฟ้าเราเกิด
ฝากดูแลป้อมด้วย
Dark จะเกิดนะ Dark 8 นาทีเกิด เอนโซว่ะเอนโซอยู่นี่ว่ะ น่าจะปล่อยน่าจะปล่อยไม่ทันไม่ทันไม่ทันได้เนี่ยได้เนี่ย
ระวังด้วยป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยได้นะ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  แตกหนึ่ง
Enemy has been defeated.
พอก่อนพอก่อนพอก่อนพอเล่นพอก่อนพอก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตี
สวยนะเมื่อกี้สวยสวยจัดเลย อันนี้เดี๋ยวเราไปกลางเลยนะคุณดู
Been defeated.
กาเลียนตีวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอลสูเจ็บจัดเลยนะ
Defeated.
แม็กก็จะแตกนะคุณดู
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันนี้เรารอจังหวะก่อนนะ เราฟาร์มคลิปเดี๋ยวเราไปด้านล่างก่อนนะคุณดู
ถอยก่อน
เราแบบว่าพยายามดันเลนนะแต่ว่าสมมติกันถ้ามีไฟอ่ะเราก็ ต้องไปไฟนะคนดู อันนี้เราก็มาเทรดเอามังกรเลยนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ช่วยด้วย เลน Dark
ช่วยหน่อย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 
ระวังด้วย ดีมาก
เอ้ยเอ้ยโดนอ่ะผมโดนอ่ะคนดูผมโดนอ่ะผมโดนอ่ะผมโดนอีกแล้วอ่ะ สวยไปแล้ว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 กดตัวกับพี่กดตัวกับ ไปแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตรงกลางโดนว่ะคนดูกลางเราโดนว่ะ
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
โจมตี กาลี โจมตี
อันนี้เรากันถ้าอันนี้เหมือนฝั่งเราจะเกมตามนะคนดู
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เราตามทั้งคิวตามทั้งป้อมนะ ถ้าเกมตามแบบนี้ผมแนะนำให้เราให้พยายามฟาร์มเลยนะ ถ้าตรงไหนหาเงินได้เราก็หาได้เราก็ต้องหาเลยนะคุณดู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีพุ่มไม้ด้วย เลน Dark ระวังด้วย
แม็ก ulti แล้วนะ เค็กซี่อ่ะ ผมไปทันนะไม่รอดไม่รอดไม่รอดแม็กไม่รอด
An ally has been defeated.
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
An ally has been
ฝาก ดูแลป้อมด้วย
แตกหนึ่ง
defeated. Ultimate!
ขอโทษด้วย
กาลี ulti อ่ะ ผมได้มูหลานะผมได้มูหลานะรอเขา
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Tower has been destroyed.
ulti นะโอเค ulti แล้วเราเข้าได้นะโอเคเดทเลยด้วยแตกหนึ่ง
Double kill!
เราต้องรอจังหวะนะอันนี้เราก็ได้ป้อมบนนะคุณโดเราต้องพยายามทำเกมนะ
ถอย
อันนี้เรา1-1ได้ทุกตัวนะคุณดูเอ้ยลาวิวหลุดตำแหน่งนะลาวิวหลุดตำแหน่งนะแตกหนึ่ง อันนี้เราเคลียร์คีย์บนไปเลยนะ
ถอย
การถ้าตัวไหนที่การถ้าไม่ลุมเราอะไม่มีใครเอาเราไม่มีใครเอาเราลงนะคุณดู แม็กเอาผมไม่ตายนะผมบอกเลยแม็กไม่กล้าเอา เห็นไหมผมว่าแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เหมือนเกมเราจะกลับมานะคุณดู ป้อมแต่ว่าป้อมเราตามอยู่ป้อมหนึ่งนะ
รวมตัวเตรียมบวก โจมตีป้อมศัตรูเลย Abyssal Dragon ยังไม่ Dark Slayer ยังไม่เกิด
เอาป้อมกลางก่อนนะเพื่อน มันเฝ้าป้อมกลางแน่นเลยดิกาลีมันเคลียร์คีปไว้อะดิเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เหมือนกลางจะโดนอ่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเราได้อยู่นะ
An enemy has been defeated.
ผมไปนะผมดักมูลาดได้นะผมดักมูลาดได้นะ ไม่ได้ว่ะ ต้องไปช่วยแม็กว่ะต้องไปเอาแม็กว่ะ
An ally has been defeated.
ไม่รอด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  สวย
Dominating.
คิกซี่โดนว่ะ
โจมตี มูรา จมตี มูราเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้มูลาดเนี่ยได้มูลาดนะเนี่ย ฟอร์เรนได้ไหมมันกลับเงานะ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ได้ไหม ผมมาปาดทีนึง
มูรา
มันกลับเงา
เลือดเหลือน้อยแล้ว
มูลาดมั่วทรงจัดเลยคนดู มูลาดเขาเล่นเชิงไม่เป็นนะคนดู
สุดยอด
ลาวิวก็ยิงแรงนะ อะไรนะมูลาดขรวย ขะรวยนะขะรวย อันนี้เรามารับช่วยฟอร์เรนนะ เขาเอาสุดนะเขาเอาสุดนะฟอร์เรนไม่แตกฟอร์เรนไม่แตกผมมาไม่แตกไม่แตกสวย มันเราดันกลางยากเพราะมันมีกาลีอ่ะคุณดู เราพยายามทำเลนข้างสองเลนนะคุณดู
โจมตี Dark Slayer ออกมาแล้ว
ระวังเอนโซอยู่กลางนะเพื่อน กลางสามนะ ตอนนี้มุดเอ้ยกลางสี่นะกลางอยู่ครบเลยนะ เฮ้ยอารัมจับสวย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An
อารัมสวยจัดนะคุณดู
defeated.
เฮ้ยเราไปปิดหลังได้เนี่ยเราไปปิดหลังได้เนี่ยได้ ไม่ได้วะไม่ได้วะลาวิวยิงแรงนะคุณดูระวัง เราต้องรีบกลับนะแม็กเกิดนะ
Ultimate.
เฮ้ยได้ไหมล่ะ
Enemy double kill.
แม็กเกิดเหรอแม็กอันตีเหรอ แม็กอันตีเอ็นตรงนู้นเราเอาป้อมรอป้อมบนได้นะคุณดู แม็กมาหาผมแน่เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
นั่นไงว่าแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอาได้นะเราเล่นได้นะกับแม็กอะ ทีนี้เราก็ได้ป้อมกลางด้วยนะ มูลาดขะรวย มูลาดรวยอะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอเคเพื่อน ก็เกิด1 นาทีนะคุณดูตอนนี้50 วิอ่ะ แล้วก็รีบฟาร์มเพื่อที่จะไปโซนก๊อตนะ คันด้าผมแนะนำอ่ะคันด้าฝั่งเขาคันด้าเรามาเราจะตีก๊อตอ่ะเราต้องเคลียร์แบบว่าให้เลือดฝั่งเขาโลก่อนนะคุณดู ค่อยตีนะ ส่วนมากที่ผมเห็นอ่ะ
โจมตี
แรง
กาลี
คอนอ่ะที่ผมเล่นอ่ะ เขาไม่ค่อยโซนนะคุณดูคันด้าเขาตีได้อ่ะเขาตีเลย ทั้งที่ฝั่งศัตรูก็มีเงินแล้วก็มีครบ5 คนอ่ะ คันถ้าผมไม่คันถ้าเพื่อนเราเปิดแล้วคันถ้าเราไม่ตามเราก็ ยังไงเรากันบ้านคนเดียวเอ้ยไอตัวนี้หลุดเนี่ยเอากดแข็งมั่วเลยเนี่ย แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง
Double kill.
เฮ้ยสวยจัดผมปัดมูลัดได้ไงวะเมื่อกี้
Ally has been defeated. An
เฮ้ยผมได้เนี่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 ย
ระวังพุ่มไม้
ฟอร์เรนฟอร์เรนมาฟอร์เรนมาฟอร์เรนมา
ถอย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งผมได้ต่อผมได้ต่อ แตกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง แตกหนึ่งเฮ้ย ผมมาจากคนดู
Triple kill.
เฮ้ยผมมาจากเรือ เฮ้ยผมพูดอะไรแล้วเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรวะเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ชนเมื่อกี้ผมมาจากเรือคนดูใช่ไหม
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เขายอมแพ้เลยคนดูผมสเต็ปโหดเกินอ่ะ ผมทำได้ไงวะเมื่อกี้คนดู
Victory!
เฮ้ย เป็นช็อตเลยตัดช็อตลง YouTube เลยอ่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดู ช่วยกันกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย